เอียวเอียว เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ นี่วันนี้ ส้ม ชีนิ่ง แล้วก็มีไอตัวเล็ก นู่นนู่นนู่นมีไอตัวเล็กอีกหนึ่งตัว ปิงซู เหี่ยว ไหนไอแต้มแต้ม นี่ จะเป็นวิวประมาณภูเขานั่งชมวิวแบบชิลอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเคี้ยว พี่ปุ้ย
อะไรเยอะๆเลย
มานี่มานี่เบสอย่าไปเล่นกับมา เบสอย่าเล่นนะ มากับมันครบปิ่นนั้น
บักบีปูดนาจะไป
ปิงชู เฮียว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 
พี่ดูละครเลยเนี่ยตัวที่ดำด้วยนะ
ครับ
นี่นะมีตัวที่ดำด้วยค่ะผม
ครับ
ซูมิน ซูมิน ทำไมนางเบียงเนี่ยมานั่นน่ะ นางมีเมียบะ